สำหรับคลิปนี้อยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามในสัปดาห์นี้เนี่ยลูกค้าเขาสอบถามมาว่าตัวมู่ลี่ไม้ที่เขา จะซื้อมาตกแต่งบ้านเนี่ยมันมีกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดเนี่ยมันใส่ห้องไหนได้บ้างนะครับ ก็ ในท้องตลาดเนี่ยจะจำแนกมาเป็น สาม ชนิดนะครับ เอาแบบง่ายๆ จริงๆมันมีค่อนข้างหลากหลาย จะมี basswood laminate wood แล้วก็ foam wood basswood กับ laminate wood ติดในห้องไหนได้บ้าง ห้องนั่งเล่นได้นะครับ ห้องดูหนังฟังเพลงได้ ห้องนอนได้นะครับ แล้วก็ ห้องครัวในห้องครัวจริงๆ ถ้าเกิดเป็นเป็นครัวเบาที่ไม่ไม่ได้แบบต้มผัดแกงทอดอะไรที่แบบมีคราบน้ำมันหรือคราบอะไรไปไปไปโดนเยอะๆเนี่ย ก็บางบ้านยัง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 ติดกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันทำความสะอาด